สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง 588299 นะครับ วันนี้ผมมีแอป APK ที่หาห้องเร็วแล้วก็ไม่โดนแบนซ้ำนะครับ ผมทดลองใช้มา 3 วันแล้วครับ ก่อนอื่นต้องเข้ามานี่ก่อนนะครับ โหลด APK ก่อนนะครับ โหลด APK แล้วก็ เข้ามานี่ เข้ามาใน AS นะครับ หรือว่า ES ก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านใดที่สะดวกใช้ แล้วก็เข้ามาตรงที่ดาวน์โหลดนะครับเนี่ย แล้วก็กดนี่นะครับ ไฟล์นี่นะครับ คัดลอก ตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะหมายให้ดูนะครับ นี่กดคัดลอกแล้วก็ กดออกมาเหมือนเดิมนะครับเนี่ย แล้วก็อย่าดราม่าแหละว่าทำไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ ที่ผมสอนนี่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมทดลองใช้แล้วก็ไม่ได้โดนแบนซ้ำนะ นี่กดมาแล้วก็เข้ามาในที่ Data นะครับเนี่ย เข้ามาในที่ OBB กดเข้าไปตรง Free Fire เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไม่ต้องอะไรเลย กดเข้าไป Free Fire กดเข้าไปตรง Free Fire แล้วก็กดวางนะครับ ถ้ามันมีไฟล์อยู่ ถ้ามันมี ไฟล์อยู่แล้วก็กดลบทิ้งเลยนะครับ ไฟล์ตัวเก่า แล้วก็กดวางตัวใหม่นะครับ นี่ครับกดวาง รอมันแป๊บนึงนะครับ มีหลายคนมากที่ทำไม่เป็นน่ะ ถ้ามันมีไฟล์ตัวเก่านะครับ ที่มันมีอยู่แล้ว มันน่าจะมีครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นไฟล์ตัวเก่าลบทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ไปคัดลอกไฟล์ที่เราโหลดมาแล้วก็มาใส่นี่นะครับ มาใส่ตรง OBB เนี่ย ใส่ตรง Free Fire กดเข้า Free Fire แล้วก็ใส่ตรง OBB นี่ครับ เมื่อเราเสร็จกิจแล้วครับ เราก็เข้ามา Free Fire เลยนะครับ ตัวนี้หาห้องเร็วมากครับ APK ตัวนี้เนี่ย ไม่เกิน 30 วิก็เข้าเล่นแรงได้แล้ว กดเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นรหัสหลักให้เลยนะครับ ยังโหลดนี้ครับ รอให้มันโหลดอันนี้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าเล่นแรงให้ดู ก็โอเคครับ มันจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย รอมันอีกสักนิดนึง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
มันต้องล้ม
แต่ผมขอนะครับ อย่าเล่นโปรเลย ถ้าเล่นโปรนี้ช่องผมอาจจะโดนแบนได้เลย แค่ให้คนที่โดนแบนมั่วได้เล่นเท่านั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนโปรนะครับ โอเค
เด็กโป้เด็กโป้
รอมันโหลดก่อน รอมันโหลดสักแป๊บนึง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดี
เพื่อผมจะได้หา APK ดีๆมาแจกอีก เดี๋ยวผมจะเล่นใส่รหัสหลักผมเลยนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค รอมันแป๊บนึง
จะหยุดไปแล้วได้
ผมลืมบอกไปว่า Google เล่นไม่ได้นะครับ มีแต่ ล็อกอินเฟซ ล็อกอินบุคคล แล้วก็ VK เล่นได้ แต่ว่าล็อกอิน Google เล่นไม่ได้นะครับ
คืออะไรอ่ะ ล็อกอิน Google คืออะไรอ่ะ
นี่นะครับ ผมจะเล่นใส่รหัสหลักผมเลย นี่นะครับ เราก็เข้ามาที่รหัสหลักผมเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเราจะมาเล่นแรงกันว่ามันนานเท่าไหร่นะครับ
ที่มันมีแบบ
ไอดีนี้ผมก็ไม่ได้เล่น โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มเล่นแรงกันเลยครับ ดูซิว่ามันจะนานเท่าไหร่ โอ้โห ไม่ถึง3วิเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เกินไป เกินไปท่านผู้ชม ไม่ถึง3วิเลย เล่นแรงนะเนี่ย ดูนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปหา APK เพื่อจะมาแจกอีกนะครับ บายครับ